สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ล่ะ ดูเวลาก่อน ตีสี่หกนาทีนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้คือกำลังเตรียมตัวออกไปแล้วเนาะเราเดินทางด้วยรถรถยนต์นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะขึ้นไปเรียนที่เชียงรายนะคะ ก็คือจะจาก ห้องดาราห้องดาว TikTok ห้องคอนเทนต์ที่เราได้เจอกันในทุกๆคลิปแล้วก็บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใน TikTok ที่แบบเป็นมุมเนี้ยที่เราถ่ายกันบ่อยๆ แล้วก็ต้องไฟแสงสีนะคะก็ จะเปลี่ยนมุมใหม่มุมมองใหม่แล้วเนาะก็ไปที่เชียงรายนะคะ ก็จะไปเรียนด้วยถ้าเกิดว่ามีงานพาร์ทไทม์ให้ทำก็จะทำด้วยนะคะ ทุกคนก็ ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีถ่ายแบบบรรยากาศ แล้วก็ อาจจะได้พูดบ้างบางครั้งนะคะ เพราะว่าแบบเดินทางด้วยรถยนต์เนาะแล้วก็แบบพ่อแม่อยู่ในรถมันพูดดังไม่ได้นะใช่ไหมเกรงใจเขานะคะก็ โอเคค่ะเดี๋ยวพยายามจะแบบอัดบรรยากาศให้ดูให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ขอนแก่นแล้วมั้งคะทุกคนซึ่งแล้วก็มาเข้าห้องน้ำก่อนค่ะเมื่อกี้ก็คือเรียน เรียนแบบว่า หนัก มากอาจารย์สั่งงานเหมือนจะรู้ว่าวันนี้ไม่อยู่บ้านนะคะ ก็เลยแบบ ไม่เลยเนี่ยคือชุดนะคะ ที่เราเดินทางเนาะก็ให้มันสะดวกสบายนะคะ แบบไม่ต้อง ใส่แบบว่า รัดกุมมากมายนะ เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะแต่เมื่อกี้งานเยอะมากก็เลยได้ ทำงานก่อน <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่ตรงวัดแล้วเรามาเที่ยวนะคะ ก่อนที่จะไปหอพักเนาะก็ เป็นวัดที่ชื่ออะไรไม่รู้ วันนี้ชื่ออะไรเหรอ
วัดพระพระแก้วอะไรที่อย่างนี้
เออวัดพระแก้วอะไรสักอย่างนี้แหละเดี๋ยว
พระธาตุ พระธาตุ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะทุกคน
พระธาตุผาซ่อนแก้ว
เออพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ นี่มีน้องเอ็มด้วย แล้วก็พ่อแม่นะคะถ่ายรูปอยู่ซึ่งก็ ค่ะประมาณนี้แหละ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ข้างบนแล้วนะคะ จะเป็นวัดเนาะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นสถานที่ธรรมะเราจะเสียงดังมากไม่ได้นะคะ ทุกคนก็จะแบบเสียงเบานิดนึงนะคะแล้วตอนนี้คนเยอะมาก ใช่ ตอนนี้คนเยอะมากแล้วอยากให้ดูวิวตรงนู้นอะตรงนู้นคือวิวสวยแบบสวยมากอันนี้น้องชายเรานะคะ นู่นตรงนู้นคือวิวสวยมาก เราชอบวิวตรงนู้นมากสวัสดีค่ะ ก็ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาแบบภาพบรรยากาศนะคะ ลงไว้หลังคลิปนะ โอเค มาดูที่พักนะคะ คืนนี้ก็ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แกมันเป็นแบบเตียงนอนแบบนี้
รถต่อยแน่
อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะทุกคนเป็นแบบ เป็นที่พักแบบว่า อยู่ตรงไหนนอนตรงนั้น ใช่ เออ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า
ๆนี่ประตูไม่ต้องเปิดเด้อ
มี กระจกไหนดูห้องน้ำสิ
เอ็มขา เอ็มขาประตูไม่ต้องเปิดนะ
ดูห้องน้ำ
ว่าเป็น
ห้องน้ำก็ดูดีนะ
ลงไป
เออ ถ้าเกิดแบบนอนห้าคนก็โอเคก็ ถือว่าดีอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้แย่เนาะ แต่ว่าราคาก็พันห้าก็เออไม่ได้แย่หรอกนอนได้ห้าคน หารกันห้าคนก็ถูกเลย อืม คนละสามร้อย
ถอดแมสได้ไหมครับ
ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่นอนโรงแรมแล้ว ซึ่งก็เป็นที่นอนแบบต่ำๆอะไรเงี้ยก็ ถามว่าราคาแรงไหมพันห้าก็ถือว่าแรงเลยนะ แต่ว่าข้างหลังก็มีพวกแบบ อุปกรณ์ออฟเซ็ตเสริมอะไรเงี้ยมีเยอะอยู่นะ อืม ก็
เป่าคมเป่าอะไรให้เรียบร้อย
ถือว่าพอดีแหละ เออ ถือว่าก็ดีแหละ ก็ไม่ได้แย่พันห้าก็พอดี
เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
อืม มีอาหารเช้าด้วยก็ โอเคก็ก็ได้ค่ะ ก็ไม่ได้แย่
ออกคนละสามร้อย
ดีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก็ ตื่นนอนแล้วก็เก็บของเก็บของไม่อยากให้ดูพื้นหลังเพราะว่าแบบ สกปรกมากนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะเกือบหกโมงแล้วค่ะทุกคน ซึ่งก็ยังมืดๆอยู่เลยนะคะ เพราะแบบ ฤดูหนาว เออ สว่างช้าเห็นไหมฟ้าสีม่วง ก็ ค่ะเราอาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อนะคะ ไปที่เชียงราย อุ้ยน่าเทาจังวะ เออไปที่เชียงรายนะคะ ก็ เดี๋ยวเจอกันนะคะระหว่างเดินทางเดี๋ยวแวะตรงไหนเดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงรายแล้วนะคะ เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ ตอนนี้ซึ่ง เราเข้าประตูหลังไม่ได้ต้องเข้าประตูหน้านะคะ ทุกคนแล้วมันก็แบบ เออ ต้องไปขับรถเข้าประตูหน้าแล้วก็ไปดูนะคะ ก็ ตอนนี้คือเป็นเวลา บ่ายโมงยี่สิบสองนะคะ ทุกคนมองไม่เห็นหรอกค่อนมืดเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปชมวัดแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ จะเดินทางไปเข้าหอนะคะที่ เอ่อ ค่ะที่หอ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงหอพักแล้วนะคะ ซึ่งหอพักเราก็จะเป็นห้องสามศูนย์สามนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันซึ่งของจะรกกันนะเพราะยังไม่ได้จัดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายว่าก่อนจัดแล้วก็หลังจัดอันนี้นะคะก็จะเป็นหอพักของเรานะคะ ทุกคนก็เนี่ยก็จะมีโทรทัศน์มีแอร์มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็เป็น ที่นอนที่นอนนะคะพวกนี้จะเป็นของที่แบบเอามาเนาะยังไม่ได้จัดเอ่ยใดเลยนะคะ นี่ Hello guys hi สวัสดีค่ะเหนื่อยมากฉันอยู่ชั้นสามแบบวิวดีมากแก ดูวิวดิวิวแบบดีมาก ตื่นเช้ามาคือเลิศยั่วเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปจัดของก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันหลังจัดห้อง
ทุกคนนี้ก็จัดห้องเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นวันรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งเนาะซึ่งพ่อแม่เอากลับละในตู้เสื้อผ้าก็จะแบบว่าประมาณนี้นะคะแล้วก็พวกโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็ ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้เพิ่งตื่นที่นอนก็นี่ค่ะแบบนี้เนาะมีพัดลมพัดลมอันนี้เอามาเองนะคะทุกคนแล้วก็ อันนี้ขยะต้องใจมันเนาะอันนี้จะเป็นแบบที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยส่วนห้องน้ำก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนห้องน้ำสวยมากแล้วก็มีระเบียงนะคะ แต่มันห้องสวยมากแบบวิวดีมากทุกคนอยากให้ดูวิวอะแบบวิวสวยอะจริงๆนี่ค่ะ นี่อะวิวสวยมากตื่นเช้ามาเห็นภูของภูเขาอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเห็นหมอกสวยจริงเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่มอแม่ฟ้าหลวงแล้วนะคะทุกคนแวะมาดูมอนิดนึงคือบรรยากาศแบบดีมากนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราว่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำ vlog นะคะ เป็นเอ่อทัวร์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ทุกคนตอนที่โควิดแบบซาลงนิดนึงเพราะตอนนี้โควิดหนักมากนี่ก็ใส่แมสสองชั้นเลยใช่กลัวมากไงกลัวโควิด อันนี้ก็จะเป็น M Store นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมอแม่ฟ้าหลวงสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเอา intro ด้านหลัง ส่วนห้องก็ไว้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ค่อยแบบวนรอบมอดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุดอยตุงนะคะทุกคน ซึ่งเราจะบอกทุกคนว่าทางขึ้นก็คือแบบว่า แกทางขึ้นคือสุดมาก บอกเลยว่าถ้าใครขับรถไม่แข็งอ่ะ อย่าขับขึ้นมา เพราะว่ามันอยู่สูงมาก แกแบบ น่าจะสูงจากพื้นดินเป็นกิโลเลยอ่ะ ใช่ ภูเขาสูงมาก นู่น ตรงนู้นที่เห็นนะ เห็นปะ ตรงหลังเอ่อดอยตุงอ่ะ จะเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆนะ ตรงนั้นคือก้อนเมฆ สูงมาก อยู่เหนือเมฆอ่ะ เออ เลิศดีจริง เยี่ยมเนี่ยค่ะ มากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อผู้ขับรถ สุดยอดนี่นะคะ ทุกคนก็ถึงที่ดอยตุงแล้วนะคะ พรุ่งนี้เขาก็จะมีงานกฐินนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ นี่เขาก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ก็น่าจะอยู่บนจุดสูงสุดของประเทศไหม ก็ไม่รู้ แต่ว่าสูงมาก เราจะพาทุกคนมาดูเลย นี่ค่ะ เป็นมุมที่สูงมาก คือแบบ แกใครกลัวความสูงคือไม่ควรมานะ เพราะมันสูงมากจริงๆ เนี่ย สูงมาก สูงสุดๆ ทางนู้นก็จะเห็นเป็นพม่านะคะทุกคน แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นไทยนะคะ เพราะว่ามันสิ้นสุดชายแดนไทยเนาะ
ทางโน้นตัว
เหรอ เออ ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่ตัวนี่
ใช่ ก็คือ นี่นะคะ
โอ้บ้านที่เห็นแล้วตอน
วิวนี่ค่ะทุกคนก็นี่นะคะ มากับพ่อแม่พระธาตุดอยตุงเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะรอจะลงไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือจะมืดแล้วไง ต้องรีบลงไป เพราะว่าทางมันเปลี่ยวมาก แล้วก็ชันมาก ใช่